ซึ่งสอนเกี่ยวกับ basic การเทรดหุ้นแล้วก็คุยกับลูกค้าประกันที่ไม่เข้าใจว่าซื้อไปเพราะอะไร เสร็จนะคะ คือลูกค้าก็จะเป็นอย่างนี้ล่ะค่ะ วันแรกที่ซื้อพอซื้อไปสักพักหนึ่งก็งงๆ ก็กลับมาถามใหม่นะคะ ตั้งแต่มีดิจิตอล face to face การขายประกันออนไลน์เนี่ย ปัญหานี้หมดไปเป็นปลิดทิ้งเลยนะคะ เขาจะชอบจริงๆค่ะไอตัวดิจิตอล face to face เนี่ย เพราะว่า <laughs> ได้ confirm กับลูกค้าไง หลายรอบไง เพราะว่าก่อนจะซื้อมันก็จะต้องแบบคุยกันออนไลน์ก่อนไง บางทีคุยกันเป็นเดือน 2 เดือนใช่ไหมคะ กว่าลูกค้าจะตัดสินใจ แล้วพอจะตัดสินใจก็ต้องมีการโทรอัดเสียงกัน confirm กันอีกรอบหนึ่ง มีการเซ็นสัญญาส่งเอกสารกัน ก็เลยรู้สึก happy กับระบบดิจิตอล face to face ระบบขายประกันออนไลน์มากๆเลย เพราะว่ามันมีหลักฐานว่าคุยอะไรกันไว้ มีอัดเสียง confirm โอ้ happy จริงๆค่ะ หมดปัญหาที่ลูกค้าจะมาว่าตัวแทนคุยอะไรก็ไม่รู้ไม่ตรงตามที่ซื้อ ไม่มีเลยปัญหานี้ไม่เกิดอีกเลยนะคะ แล้ว ระหว่างที่ สอนเทรดหุ้นกับขายประกันเนี่ย โอ้โห ข้าเจ้าเลือกขายประกันนะคะ สอนเทรดหุ้นนี่นะ ข้าเจ้าคิดแค่ 2,000 บาทนะ แล้วก็มีการ confirm เงินคืนให้ทุกคน เพราะว่าข้าเจ้าก็คิดว่าเทรดหุ้นมันก็คือแผนประกัน เอ้ย แผนการวางแผนการเงิน 1 แผนใน สินทรัพย์ของวางแผนการเงินไง แต่ว่ามันเป็นเรื่องที่เหนื่อยค่ะ เพราะว่าจุกจิก แล้วต้องมาคิดหาหุ้นให้กับลูกศิษย์เอง ต้องมาหา YouTube หาแหล่งความรู้ให้กับลูกศิษย์เอง แต่ขายประกันอะบริษัทจัดการให้ทุกอย่างเห็นไหมคะ ทุกอย่างอยู่ใน iPad อยู่ในมือถือ ความรู้ก็เสิร์ฟจนไม่รู้จะฟังยังไง แล้วต้องการอะไรก็คลิกคลิกคลิกขึ้นมาเลยค่ะ เจ้าไม่ต้องเปลืองสมองคิดอะไรเองนะคะ แล้วเป็นคนไม่ชอบที่จะรับผิดชอบอะไรไง ก็เลยชอบอาชีพขายประกันมากๆเลยค่ะ เพราะว่ามีอะไรก็ คลิกคลิกไป แล้วต้องการข้อมูลอะไรก็เมลหาบริษัท โทรหาบริษัท อุปกรณ์อะไรใช้ไม่ได้ก็ไปหาฝ่าย IT ของบริษัท หรือก็เมลไปเขาก็ตอบมา เห็นไหมคะ มันมีระบบแอดมิน back office ที่บริการหลังการขาย ไปตามโรงพยาบาลก็มีระบบของโรงพยาบาลรองรับ มันสบายกว่าการสอนเทรดหุ้นมากๆเลยนะคะ สอนเทรดหุ้นเนี่ยค่ะ ข้าเจ้าก็สอนเหมือนการกุศลก็รับแค่ 100 ท่านเท่านั้นเองนะคะ แล้วการทำบุญเนี่ยตัวเราก็ต้องอยู่ได้ด้วยไง ดังนั้นนะคะข้าเจ้าก็คิด 2,000 เนี่ยข้าก็จะต้องหาเงินให้คืนให้เขา 2,000 ให้ได้เราก็อยู่ได้เขาก็อยู่ได้แต่ เงินที่ ค่าเรียนเนี่ยก็ได้มาจากตลาดหุ้นไง ไม่ได้เอาเงินจากลูกศิษย์แต่เบื้องต้นอ่ะลูกศิษย์อาจจะจ่ายมาให้ข้าเจ้าก่อนเพราะข้าเจ้าก็ต้องกินต้องใช้ไหนจากค่าน้ำค่าไฟค่าคอนโดค่ารถค่าลาค่าเสียเวลาเดี๋ยวอ่ะเครียดเกินไปป่วยเงี้ยมันก็ต้องมีเงินไปรักษาอีกใช่ไหมคะ แต่ว่าข้าเจ้าก็รับผิดชอบคืนให้ทุกคน แต่ละคนก็ได้เงินคืนไวนะคะเพราะถ้าเทียบกับสมัยข้าเจ้าอะค่ะกว่าจะเทรดเป็นอะ2 ปีกว่าจะหา indicator ตัวโน้นตัวนี้เจอจะรู้ว่าต้องใช้ตัวไหนตัวไหนนะคะเชื่อเลยค่ะถ้าไม่มีคนชี้ทางนะเรียนรู้เทรดหุ้นเองนะ ไม่มีทางค่ะต่อให้ฟัง YouTube ต่อให้ ไปเรียนเองผ่านใน YouTube นะคะแต่ถ้าไม่มีคนชี้ทางว่าเทคนิคอะค่ะต้องเทรดยังไงยังไงเงี้ยช้าค่ะช้าข้าเจ้าเนี่ยไม่ได้มีคนชี้ทาง ค้นหาเองจาก YouTube เนี่ยโอ้โหช้ามากนะคะแต่ลูกศิษย์มาปุ๊บเนี่ยทำไมได้เงินตั้งแต่วันแรกเลยเพราะเขารู้ indicator รู้ระบบการเทรดตั้งแต่วันแรกครบวงจรเลยก็เหมือนบริษัท AIA ค่ะ เสิร์ฟทุกอย่างให้กับตัวแทนประกันแค่คุณเรียนรู้ตามระบบของ AIA คุณก็สามารถที่จะออกไปขายประกันได้ออกพูดค้าได้แล้วตอนนี้ค่ะมันเป็นต้องไปหาลูกค้าแล้วค่ะจะชอบมากๆเลยรถยนต์ก็ไม่ต้องใช้แต่งตัวก็ไม่ต้องแต่งหน้าก็ไม่ต้องแต่งนะคะอยู่กับที่เนี่ยทำงานได้เยอะจริงๆแล้วก็สามารถคุยกับลูกค้าแล้วก็ได้ confirm กับลูกค้าแล้วก็ได้ ออนไลน์กันอะ ลูกค้าก็เชื่อมั่นตัวแทน ตัวแทนก็สบายใจได้ให้ข้อมูลที่ถูกต้องกับลูกค้าอันไหนไม่ถูกต้องก็สามารถที่จะ recheck กันได้ก็รู้สึก happy กับโลกในยุคโควิดมากๆเลยแล้วข้าเจ้ายังมีเวลาให้ความรู้เรื่องการเทรดหุ้นกับผู้คนก็คงทำได้แค่100คนเท่านั้นเพราะว่า มันเหนื่อยนะคะเพราะว่า โอ้โหคิดไม่ถึงว่ามันจะจุกจิกยิ่งกว่าประกัน <laughs> เพราะมันต้อง ให้รายละเอียดตรงโน้นตรงนี้แล้วเราต้องมานั่งตอบเองไงมันไม่เหมือนประกันไงประกันเนี่ย AIA จัดการให้หมดไงลูกค้ามีอะไรก็โทรไปหา AIA ได้อย่างเงี้ยไม่ต้องมาผ่านเราเราก็มีหน้าที่แค่ขายแล้วก็ช่วยบริการนิดๆหน่อยๆมันก็สะดวกสบายกว่าการสอนเทรดหุ้นมาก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 เลยนะคะ